สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์สำหรับวันนี้ ขอเสนอตอนที่ชื่อว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ท่านผู้ชมครับ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2554 ซึ่งผมเรียกว่ารัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 2 นั้น มีการแก้ไขเพิ่มเติมเพียงมาตราเดียว คือมาตรา 190 ที่ว่าโดยการทำหนังสือสัญญากับนานาประเทศ หรือกับองค์การระหว่างประเทศ ซึ่งต้องนำมาขอความเห็นชอบของรัฐสภา หรือถ้าจะพูดให้ตรงประเด็นที่สุดคือมีการแก้ไขเพิ่มเติมเพียงวรรคเดียวคือวรรค 5 จากทั้งหมด 6 วรรคของมาตรา 190 หรือถ้าจะพูดให้แคบลงไปอีกก็อาจจะพูดได้ว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญฉบับที่ 2 นี้ เหมือนกับไม่ได้แก้อะไรเลย อย่างที่ในภาษากฎหมายเขาเรียกว่าแก้ไขเล็กน้อยนั่นแหละ กล่าวคือ วรรค 5 ของมาตรา 190 เดิม มีข้อความดังต่อไปนี้ครับ ให้มีกฎหมายว่าด้วยการกำหนดขั้นตอนและวิธีการจัดทำหนังสือสัญญา ที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ หรือสังคมของประเทศอย่างกว้างขวาง หรือมีผลผูกพันด้านการค้าหรือการลงทุนอย่างมีนัยสำคัญ รวมทั้งการแก้ไขหรือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติตามหนังสือสัญญาดังกล่าว โดยคำนึงถึงความเป็นธรรมระหว่างผู้ที่ได้ประโยชน์ กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติตามหนังสือสัญญานั้น และประโยชน์ที่ได้รับ หลังการแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 190 วรรค 5 ดังกล่าวแล้ว หนังสือสัญญาที่ฝ่ายบริหารต้องนำมาขอความเห็นชอบของรัฐสภานั้น จะมีกฎหมายกำหนดประเภทและกรอบการเจรจาเอาไว้ด้วย แทนที่จะมีแต่เฉพาะขั้นตอนและวิธีการเหมือนมาตรา 190 เดิม ขณะเดียวกันหนังสือสัญญาที่จะต้องนำมาขอความเห็นชอบของรัฐสภา นอกจากจะเป็นหนังสือสัญญาที่มีผลผูกพันด้านการค้า หรือการลงทุนอย่างมีนัยสำคัญแล้ว ยังต้องรวมถึงหนังสือสัญญาที่มีผลผูกพันด้านงบประมาณของประเทศอย่างมีนัยสำคัญอีกด้วย ส่วนการแก้ไขหรือเยียวยาผู้ได้รับผลกระทบจากการปฏิบัติตามหนังสือสัญญาที่ต้องระบุไว้ในกฎหมายดังกล่าว ยังเหมือนเดิมไม่มีการแก้ไขเพิ่มเติม สรุปแล้วใครที่คิดและคาดหวังไว้ว่าหลังการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ในครั้งนี้แล้ว จะทำให้ฝ่ายบริหารของประเทศไทยมีอิสระและความคล่องตัวมากขึ้น ในการทำหนังสือสัญญาหรือข้อตกลงใดๆกับต่างประเทศหรือกับองค์การระหว่างประเทศ โดยไม่ต้องมีเรื่องจุกจิกหยุมหยิม และมีสภาพเหมือนกับถูกมัดมือมัดเท้าเวลาที่จะต้องไปทำหนังสือสัญญาหรือเจรจาทำข้อตกลงใดๆกับต่างประเทศ ก็คงต้องอกหักไปตามระเบียบเพราะเห็นอยู่แล้วว่าเกือบจะไม่ได้แก้ไขอะไรเลย ท่านผู้ชมครับนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยก็ยังคงมีสภาพเหมือนเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ ที่ต้องได้รับความยินยอมของผู้ปกครองทุกครั้ง ก่อนที่จะไปทำสัญญาอะไรกับใคร ดังนั้นจึงไม่แปลกที่เมื่อนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ บอกว่าจะเชิญกัมพูชามาประชุม JBC หรือคณะกรรมาธิการร่วมชายแดนไทยกัมพูชาที่กรุงเทพ โดยมีอินโดนีเซียเป็นผู้ประสานงาน พลันก็ถูกนายกรัฐมนตรีฮุนเซนตอกหน้าหงายกลับมาด้วยประโยคที่ว่า กัมพูชาจะไม่ส่งผู้แทนใดๆมาเจรจาจนกว่ารัฐบาลไทยจะได้รับความเห็นชอบของรัฐสภาเสียก่อน สรุปแล้วการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 นี้แสดงว่าแม้แต่คณะรัฐมนตรีเองที่เป็นผู้เสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 และรัฐสภา ที่เป็นผู้ให้ความเห็นชอบในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญดังกล่าวก็ยังไม่อยากไว้วางใจให้นายกรัฐมนตรีเด็กหรือแม้แต่ผู้เฒ่าบางคนไปทำสัญญาอะไรกับใครตามลำพัง โดยไม่นำกรอบการเจรจามาขอความเห็นชอบของรัฐสภาเสียก่อน หรือไม่อีกทีก็อาจเป็นไปได้ว่า นายกรัฐมนตรีและคณะรัฐมนตรีชุดนี้ ยังเกรงใจคุณพ่อพันธมิตรรวมทั้ง 40 สวที่ออกมาขู่ฟ่อฟ่อก่อนหน้านั้นอยู่มากทีเดียว เพราะถ้าไม่อย่างนั้นก็คงแก้มากกว่านี้แล้วท่านผู้ชมที่เคารพ รายการประชาธิปไตยที่ปลายอุโมงค์ในตอนที่ชื่อว่าแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 190 ก็มีเพียงเท่านี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปสวัสดีครับ